แนวข้อสอบวิชาชีพครูที่ออกข้อสอบบ่อยชุดที่ 3 นะครับ ข้อ 1 การอุทธรณ์หมายถึงอะไร คำตอบคือการที่ผู้ถูกลงโทษทางวินัยร้องขอให้ได้ยกเรื่องขึ้นพิจารณานะครับ ข้อ 2 การอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยจะต้องอุทธรณ์โดยใคร คำตอบคืออุทธรณ์ได้สำหรับตนเองเท่านั้นนะครับ ข้อ 3 โทษปลดออกและไล่ออกจากราชการจะต้องอุทธรณ์ต่อที่ใด คำตอบคือคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือว่ากคศนะครับ ข้อ 4 เมื่อมีการอุทธรณ์มายังกสจ.คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรือกคศ.คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องพิจารณาอุทธรณ์ภายในกี่วัน คำตอบคือภายใน 90 วันนะครับ ข้อ 5 การร้องทุกข์หมายถึงอะไร คำตอบคือการที่ผู้ถูกกระทบสิทธิ์หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคำสั่งนะครับ ข้อ 6 การร้องทุกข์ต้องร้องทุกข์ต่อที่ใด คำตอบคืออกคศเขตพื้นที่การศึกษาหมายความรวมถึงอกคศที่กคศตั้งด้วยนะครับ ข้อ 7 การร้องทุกข์จะต้องกระทำภายในกี่วัน คำตอบคือภายใน 30 วันนะครับ ข้อ 8 คำว่าจริยธรรมหมายถึงอะไร คำตอบคือหลักในการประพฤติปฏิบัติที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายนะครับ ข้อ 9 คำว่าคุณธรรมหมายถึงอะไร คำตอบคือหลักในการประพฤติปฏิบัติที่สร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นนะครับ ข้อ 10 คำว่าศีลธรรมหมายถึงอะไร คำตอบคือหลักในการประพฤติปฏิบัติที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายนะครับ